คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง เพื่อนำเสนอคลิปวิดีโอ เพื่อให้ท่านผู้ชมได้รับชม เพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับ เนื้อหาชุดตัวเลข เกิดจากหลักการการเก็บสถิติ การคำนวณและการคาดคะเนตามความน่าจะเป็นเท่านั้น ใช่อย่างรู้ล่วงหน้าไม่ ทางช่องไม่สนับสนุน ให้เล่นการพนันที่ผิดกฎหมายทุกชนิด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมครับ ช่องหวยเด็ด 101 สวัสดีครับ คลิปนี้เรามาดูแนวทางตัวล่าหวยหุ้นไทย งวดประจำวันพุธที่ 18 ธันวาคม 2567 กันนะครับ ตัวล่าทั้งวันเจอหยุด วันนี้แอดให้ล่าไปที่ 4 นะครับ ชุดเจาะวันนี้จัดไปครับ 42 45 46 ล่าเม็ดเดียวเน้นๆ วันนี้จัดไปที่ 45 ครับ แนวทางมีเข้ามีหลุดนะครับ ท่านใดที่เห็นชุดตัวเลขแล้วชอบค่อยตามครับ ถ้าไม่ชอบก็ปล่อยผ่านไปก่อนนะครับ แอดฝากกดไลค์กดแชร์ และกดติดตามช่องด้วยนะครับ พร้อมกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อจะได้ไม่พลาดการรับชมในคลิปถัดไปครับ ช่องหวยเด็ด 101 ขอขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมครับ